สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ เริ่มต้นกันที่วิเคราะห์ผีพร้อมปล่อยแปดแข้งระดมทุนซื้อแข้งใหม่เพิ่ม สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกเป็นข่าวเตรียมที่จะขายเจ็ดสตาร์ดังออกจากทีมในตลาดการซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้ เพื่อเป็นการระดมทุนคว้าแข้งใหม่ เพิ่มหลังจากที่เขาเนี่ยสามารถที่จะปิดตัวทอมฮีตันแล้วก็เจดอนซันโชมาร่วมทัพได้สำเร็จอย่างเป็นทางการนะครับ ในขณะที่ดีลของราฟาเอลวารานนะครับจ่อลุล่วงเต็มที โดยสื่ออย่าง อี เอส พี เอ็น นะครับอ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิดตระกูลเกลเซอร์ เจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ข้อมูลว่าพวกเขาเนี่ยมอบทุนเสริมทัพให้กับโซชาสำหรับซัมเมอร์นี้ที่มูลค่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ซึ่งทุนดังกล่าวนะครับจะสามารถเพิ่มขึ้นจากมูลค่าเดิม หากพวกเขาสามารถปล่อยแข้งที่มีอยู่ในทีมออกไปได้ รายงานระบุว่ามีแข้งหลายรายนะครับในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่มีความสุขกับทีม โดยพวกเขาพร้อมที่จะขายนักเตะเหล่านั้นออกจากสโมสร หากได้รับข้อเสนอที่คุ้มค่า ซึ่งทาง อี เอส พี เอ็น เนี่ยได้ระบุชื่อของเจสซี่ลินการ์ด เบลลอนวิลเลียม ดิโอโก ดาโล อเล็กซ์ เตลลิส ฟิลโจน อันเดรส เปเรรา เดนิเจม รวมถึงอองโตนี่มาชิยานด้วยนะครับ ขณะที่แข้งในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ มีความเป็นไปได้ เมื่อพวกเขานั้นมีนักเตะใหม่อย่าง ทอมฮีตัน สแตนบาย ซึ่งทำให้ดีนเฮนเดอร์สันนั้นเนี่ยหรือดาบิด เดเคอา อาจจะต้องย้ายออกจากทีม ในกรณีภายใต้สัญญายืมตัวกระทั่งขายขาด อย่างไรก็ตามนะครับ สื่อดังกล่าวเนี่ยชี้ชัดการปล่อยปอล พ็อกบา มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศส วัย ยี่สิบแปด ปีนี้ออกจากทีม จะได้กลายเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญของปีศาจแดง ในซัมเมอร์นี้คาดว่าเจ้าตัวนั้นจะมีมูลค่าสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ เมื่อได้รับความสนใจจากปารีสแซงต์แชร์แมง โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของพ็อกบานะครับ กับต้นสังกัดกำลังสิ้นสุดลงไปในซัมเมอร์หน้า ขณะที่การเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับปีศาจแดงไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด จากเหตุผลดังกล่าวนะครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีทางเลือกนอกจากการปล่อยแข้งรายนี้ออกจากทีม แลกกับการขาดทุนราว สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ จากดีลที่พวกเขาชิวมิดฟิลด์เฟรนช์แมนจากยูเวนตุสด้วยมูลค่า แปดสิบเก้าจุดสาม ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา อี เอส พี เอ็น นะครับยังชี้ว่ามาร์ชิยานนั้นเป็นแข้งที่มีมูลค่าสูงเป็นอันดับรองลงมาราว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ตามด้วยเจสซี่ลินการ์ดอีก ยี่สิบ ล้านปอนด์ ในขณะที่การปล่อยแข้งส่วนเกินรายอื่นอย่างวิลเลียม ดาโล เตลเลส เปเรล่า และก็เจมส์นะครับอาจจะมีมูลค่ารวมกัน ห้าสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งนั่นจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีทุนเสริมทัพอีก หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ หลังปิดบิ๊กดีลอย่างซานโชกับวารานมาได้ สื่อดังกล่าวนะครับระบุด้วยนะครับว่าการหมุนเงินดังกล่าวทำให้ปีศาจแดงไร้ปัญหาในดีลการชิวนักเตะเป้าหมายรายอื่นๆอย่างคีเรียนทิปเปีย เอรัวโด คามาเวนกา และก็ชูนคุนเด้ สำหรับข่าวต่อมาครับเดินหน้าเสริมทัพต่อแต่ต้องขายป็อกบาหรือลินการ์ดออกจากทีมไปเอาไงดี ตามรายงานเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมโละนักเตะบางรายเพื่อเดินหน้าซื้อนักเตะเป้าหมายต่อไปในตลาดซัมเมอร์โดยสโมสรนะครับมีแผนที่จะใช้เงินทุนราว เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์สำหรับการเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ซึ่งตอนนี้พวกเขาสามารถคว้านักเตะเป้าหมายสำคัญได้สองราย ตามที่ผมได้นำเสนอไปนะครับก็คือซานโชกับวารานที่มีค่าตัวรวมกันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยทันทีที่พวกเขาเปิดตัววารานอย่างเป็นทางการในอีกไม่ช้านี้นะครับพวกเขาจะต้องโฟกัสกับเรื่องนี้ว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถขายนักเตะคนไหนในทีมออกไปได้บ้าง เพื่อรวมทุนเข้าสโมสรสำหรับการใช้จ่ายนักเตะเป้าหมายที่จำเป็นต่อไปนะครับโดยมีนักเตะอย่างเจสซี่ลินการ์ดและก็ป็อกบา ที่อยู่ในข่ายว่าจะถูกขายออกไปตามรายงานกล่าวอ้างของสื่อดังอย่างเทเลกราฟที่เชื่อว่าอย่างน้อยพวกเขาเนี่ยจะต้องขายนักเตะคนใดคนหนึ่งออกไประหว่างป็อกบาและก็ลินการ์ดหากหวังจะเสริมทัพนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์หรือแบ็คขวาต่อไป ผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์หนึ่งรายนะครับและก็คีเรียนทิปเปียแบ็คขวาของตราหมี แอตเลติโกมาดริดนะครับคือเป้าหมายในการเดินหน้าเพื่อเสริมความแข็งแกร่งแห่งทัพปีศาจแดงใน สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าที่ถึงนี้ แต่ดีลเหล่านี้นะครับจะสามารถลุล่วงได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับการขายนักเตะในทีมอย่างป็อกบาหรือลินการ์ดออกไปหรือไม่เป็นปัจจัยสำคัญโดยตอนนี้ยูไนเต็ดอยู่ในสถานการณ์คืนไม่ได้ขายไม่ออกกับอนาคตของพอล ป็อกบา แล้วก็มีทีมที่มีเงินหนานะครับจากลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างเปเชนะครับกำลังจ้องตาเป็นมันเตรียมฉกป็อกบาไปฝรั่งเศสเมื่อไม่นานมานี้สปอร์ตเมลรายงานว่ามิโนไรโอรานะครับซึ่งเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของป็อกบากำลังเจรจาและก็ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่แม้ยูไนเต็ดหวังว่าพวกเขาจะสามารถเรียกร้องค่าตัวป็อกบาได้ในระดับที่พวกเขาพอใจ แต่อีกฝั่งด้านเปเชนะครับไม่ได้คิดเช่นนั้นเพราะพวกเขามั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถกระชากดาวเตะฝรั่งเศสรายนี้ไปจากยูไนเต็ดได้ในราคา สี่สิบสาม ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่น้อยกว่าครึ่งที่ปีศาจแดงควักจ่ายให้กับยูเวนตุสเมื่อครั้งที่พวกเขาตัดสินใจดึงเขากลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งด้วยค่าตัวสถิติสูงสุดของนักเตะพรีเมียร์ลีกที่ แปดสิบเก้า ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา ทั้งที่เหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวนะครับในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ป็อกบานั้นเนี่ยก็ไม่ได้ดูรีบร้อนอะไรแล้วก็แสดงท่าทีว่าอยากจะขยายสัญญาของเขาที่รับค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์กับยูไนเต็ดออกไป ในขณะที่เจสซี่ลินการ์ดนะครับกำลังเผชิญกับอนาคตของเขาที่ไม่แน่นอนในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเช่นกันเนื่องจากสัญญาของเขากับปีศาจแดงกำลังย่างเข้าสู่ปีสุดท้ายแต่ยังไม่มีความชัดเจนใดๆนะครับสำหรับการขยายสัญญาฉบับใหม่ระหว่างเขากับสโมสร จึงคาดว่าเขาคือนักเตะอีกรายของสโมสรที่น่าจะสร้างรายได้ให้กับปีศาจแดงได้ด้วยราคาที่สมเหตุสมผลเพื่อให้ปีศาจแดงนั้นเนี่ยใช้เป็นทุนในการเสริมทัพนักเตะเป้าหมายของพวกเขาต่อไป ว่ากันว่ามีหลายสโมสรกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าเขาไปร่วมทีมให้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับที่ประทับใจในฝีเท้าของเขาหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนพาขุนค้อนคว้าตั๋วยูโรปาลีกได้สำหรับในซีซั่นที่ถึงนี้ โดยคาดว่าค่าตัวของลินการนั้นอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ สปอร์ตเมลยังเผยอีกว่าซาอูนิเกสนั้นเพื่อนร่วมทีมของทริปเปียในตราหมีเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับที่จะเข้ามาแทนที่ป็อกบาได้เป็นอย่างดีและก็ตราหมีเองจะยอมปล่อยของเขาออกจากทีมได้โดยไม่ยากเนื่องจากพวกเขาเองกำลังที่จะพยายามลดรายจ่ายของสโมสรโดยเฉพาะค่าเหนื่อยอันมหาศาลที่พวกเขากำลังแบกรับอยู่ในตอนนี้ อีกทั้งนักเตะเองนะครับก็ไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของดิโอโกซิเมโอเน่ในทีมตราหมีอีกด้วยเชื่อว่าค่าตัวประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์น่าจะเป็นตัวเลขที่ตราหมีนั้นน่าจะพอใจในการปล่อยสตาร์ชาวสเปนรายนี้ออกจากทีมไป ส่วนนักเตะอีกรายครับที่ตกเป็นข่าวมาตลอดที่ผ่านมากับยูไนเต็ดคือทริปเปียรายงานยังระบุว่าทริปเปียนั้นนะครับอยากจะย้ายกลับมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกแต่อุปสรรคสำหรับดีลนี้คือค่าตัวของตราหมีที่มีการเรียกร้องสูงถึง สิบสาม ล้านปอนด์นะครับสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญากับทีมแค่ปีเดียวซึ่งปีศาจแดงอาจจะไม่พร้อมจ่ายยูไนเต็ดนี้อาจจะดึงเวลาไปสักพักเพราะพวกเขาเองยังมีเวลาเหลืออีกมากมายในตลาดซัมเมอร์นี้และเข้าใจกันว่าสถานการณ์ของทริปเปียกับตราหมีดีเช่นกันว่าพวกเขาเองก็ไม่ได้มีอำนาจในการต่อรองสำหรับดีลนี้มากเท่าไหร่เพราะสัญญาของสตาร์ทีมชาติอังกฤษรายนี้ในถิ่นวันตาเหลือแค่ปีเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าพวกเขาต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งว่าต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมไปในซัมเมอร์นี้หรือจะเก็บเอาไว้ใช้งานต่อไปและยอมเสี่ยงที่จะอาจต้องเสียนักเตะของพวกเขาไปแบบฟรีๆในซัมเมอร์หน้าหากพวกเขาไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในการขยายสัญญากับนักเตะออกไปได้ทุกอย่างสำหรับดีลนี้คือเวลาอาจจะเป็นตัวกำหนดได้ในไม่ช้าด้วยประการทั้งปวงนะครับ สำหรับข่าวต่อมาครับ ผีวางแผนในการต่อสัญญากับตวนซิเบ้ก่อนปล่อยยืมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวางแผนต่อสัญญากับแอ็กเชลตวนซิเบ้ก่อนปล่อยออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้สกายสปอร์ตสื่อของอังกฤษนะครับรายงานว่าปีศาจแดงไม่ต้องการตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในสัญญาของตวนซิเบ้จึงมีการวางแผนที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่เสียก่อนจากนั้นจึงค่อยพิจารณาปล่อยออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวตลอดทั้งฤดูกาลนะครับ ตัวซิเบ้เหลือสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพียงปีเดียวเท่านั้น แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเงื่อนไขขยายสัญญาเพิ่มเติมอีก สิบสอง เดือน ไปสิ้นสุดเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบสาม แต่นั่นเนี่ยยังไม่ทำให้ปีศาจแดงนะครับอุ่นใจเท่ากับการที่เปลี่ยนสัญญาที่ยืดระยะเวลาหมดอายุเพิ่มไปอีก ทั้งนี้การมาใหม่ของราฟาเอล วารานนะครับบวกกับหน้าเดิมที่มีอยู่แล้วอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ วิกตอร์ นิเลิฟ เอริกเบยี่ น่าจะทำให้โอกาสในการลงสนามของตัวซิเบ้นั้นลดน้อยลงไปอีก ดังนั้นโอกาสดีที่สุดคือการปล่อยยืมในซีซั่นที่ถึงนี้ ซึ่งตอนนี้มีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาแขนต้อนรับอยู่แล้วนะครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ